สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องไปผ่าตัดที่เกาหลีนะ มันก็คือการผ่าตัดกระดูกในจมูกนะครับผมที่มันเป็นหินงอกหินย้อยออกมาทำให้ผมนอนหลับไม่สะดวกแล้วก็นอนหลับไม่เต็มอิ่มนะ
อ่า ใช่
เราก็เลยต้องไปทำโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญนะผมเพิ่งไปเจอกับแบงค์ตั้งหนึ่งเดือนเย้
เดี๋ยวก็หาย เย้
นี่เพื่อนๆมาส่งครับ พี่ผมจะหายไหมครับอาการหายใจไม่ออกจริงไหม
หายแน่เพราะว่าพี่ก็ทำเหมือนกัน หายใจได้
อ๋อ ก็นั่นแหละครับ ผมก็ต้องฝากให้แบงค์เป็น CEO บริษัทเลย
นี่นี่ตัวนี้ดีกว่า
ว่าไงครับท่าน
เดี๋ยวกลับไปนะพวกอุปกรณ์ถ่ายทำอะไรทั้งหลายขาย
ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเลย
ทุบเลย
อ่า
แล้วพอไปกลับมาถือว่า reset ทุก อย่าง
Set zero เริ่มต้นใหม่ปีใหม่
set zero ใช่ปีใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ใหม่ใช่
ไอเดียส้นตีนมากไอเดียส้นตีนมากส้นตีนมาก
ใช่ เฮ้ย
เนี่ยแหละครับ ความคิดจริงๆของแบงค์ไม่มีใครคิดตามเหมือนเพื่อนทุกคน
ก็
ผมว่ามีสิ่งหนึ่งอยากจะมาให้เพื่อนๆนะครับโบนัสปีใหม่ไง
อุ้ยหนำเลี้ยบ
อุ้ย
มึงให้ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นปึกเลยเหรอ
มาดูมาดูมา
เบกาโม
เชี่ย
หลังกล้องมึงเก็บคืนไว้เนี่ย
รู้ได้ไงวะ
อ้าว
ลอกลอกให้คนละหนึ่ง
เฮ้ยซื้อตั๋วซื้อตั๋ว
โอ้ยไปกับเพื่อนเว้ย
นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราฝากให้เพื่อนๆดูแลงานของผมด้วยเพราะว่าผมจะไม่อยู่มากกว่าหนึ่งเดือนนะครับผม
Thank you bro ขอให้มึงโชคดีกลับมาขอให้จมูกมึงหายใจบริสุทธิ์ปุดโปร่ง
นั่นแหละครับผมก็ต้องออกเดินทางสู่เกาหลีแล้ว ผมหวังว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหาการหายใจไม่ออกของผมนะแล้วก็อาจจะปรับรูปจมูกให้มันดูดีขึ้นนะฝากไว้ให้ได้แบงก์กับฟอสดูแลด้วยนะสิ่งนี้
ไปไปเจอกันไหม
เจอกันครับบ๊ายบายไปแล้วฝากด้วย
เพื่อนเราจะไปแล้ว
ผมรู้สึกเศร้าแบบแปลก
เออผมรู้สึกเคว้งอ่ะเพราะในทุกๆค่ำคืนที่ผมเหงาและเดียวดายเขาจะโทรมาเดินทางปลอดภัยไว้เพื่อนรัก
ไม่เจอเพื่อนต้องเดือนนึง
แล้วก็เสียใจ
นี่ไง
กลับมากูคงไม่ผ่านพาสปอร์ตแน่เลย
นี่
เอ้ยเอ้ยห้ามห้ามถ่ายห้ามถ่าย มึงเศร้าเปล่าวะ
เศร้า
พอไปจะไปจริงๆรู้สึกเศร้านะ
เออจริงอย่าลืมพวกกูนะเพื่อน
카리스마 넘쳐 너의 움직임 우리 잘 맞는 것 같아. Girl, it kinda seem like we got chemistry.
One day later.
โอเคฮะทุกคนและแล้วนะฮะหลังจากที่เราไปส่งไปที่สนามบินเราก็ได้รับอำนาจมาไว้วันนี้พวกเราได้ได้เป็น CEO หนึ่งวันและที่สำคัญเราจะไม่เป็นกันแค่นี้แน่นอนเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะให้ทีมงานทุกคนเป็น
ครับผม
CEO ไปดูวิถีชีวิตของ ไอ SPD เนี่ยว่าจริงๆแล้วมันสบายหรือมันเหนื่อย เฮ้ยทุกคนวันนี้พวกผมมีข่าวจะมาประกาศ
ผมจะบอกว่าตอนนี้ CEO คนเก่าของเราได้หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว และตอนนี้สตูของเราก็ไร้คนคุม
ใช่
ผมก็เลยจะให้ทุกคนนะครับ ได้เป็น CEO หนึ่งวัน วันนี้ใครอยากทำอะไรก็ทำได้เลยนะครับ
เราชายฉกรรจ์ทุกคนใน SPD เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนที่อยากจะเห็นห้องเขาเรียกว่าห้องแห่งความลับเป็นห้องที่ SPD ฝังตัวอยู่ในห้องนั้นเป็นเวลานานมากแต่เราไม่เคยเข้าไปเห็นภายในว่าภายในนั้นมันมีอะไรกันบ้าง
และในห้องนั้นก็คือมีเสื้อผ้าอะไรด้วยแต่ตอนนี้คือลุคเราไม่ไม่ได้ CEO เลยอายุสี่สิบกว่าแล้วแต่งตัวเหมือนเด็ก เดี๋ยวเราจะพาไปเปลี่ยนลุคเป็น CEO ครับผม
เออใช่ ถูกต้องถูกต้อง สามสองหนึ่ง
เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ
เฮ้ย ใจร้อนใจร้อน
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้น่าจะประมาณแปด
อุ้ย
เจ็บ
พัดตาถึงมากเอามาจากราวไหนราวนี้ซึ่งราวนี้บอกไว้เลยนะไบร์ทจะเอาไปขายต่อ แต่มึงเอามาใส่ทำไมนู่นราวไปที่จะใส่อยู่นู่น
จริงเหรอไอ้เชี่ย
คัดคัดคัด
เฮ้ยนี่มันที่ครอบหัวเวลานอนนั่นน่ะผมเคยคุยกับบุคคลคนหนึ่งกลับไปเว้ยว่ามันเป็นเครื่องที่บำบัดจิตเว้ยนะ
เฮ้ยไอ้ไปเป็นไอ้ไปเป็นจิตเวช
ไม่ไม่ นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้แล้วคุณก็หลับ
แล้วข้างบนนี่ยังเป็นเก้าอี้ได้เก้าอี้อย่างเงี้ยนะ
มันเกี่ยวกับระบบสมองจัดๆเลยตัวเนี้ยจิตใต้สำนึกในการรู้สิทธิ์โอ้โหยิ่งพูดยิ่งลึกไปศึกษากันนะ
จริงว่ะอ๋อถึงว่าไปคิดแต่คอนเทนต์ดีๆออกมา
ใช่เออ ว้าวโอ้โหมีอ่างจากุสู้นะฮะในห้องนอนของเรา
คือมันเคยมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งครับตอนนั้นเราไปถ่ายคลิปผจญภัยกันแล้วก็ไปอาบน้ำโดยส่วนใหญ่เนี่ยกองของเราจะเล่นสบู่กันก็คืออาบน้ำแล้วก็แบบบีบใส่หัวอย่างเงี้ยเรากำลังเล่นกันสนุกสนานเลยเราไปอะบีบแชมพูใส่มือใช่ไหมครับ
ไปเอาตา
ไปอย่างงี้โบ๊ะเข้าที่ตาผมต้องไปโรงพยาบาล
คนอื่นเขาเล่นกันแบบแค่ให้ตัวเลอะแต่ไปเหมือนเล่นเกมเยอะ
เอาตา
เอาตาครับ
นี่เคยเห็นห้องน้ำซีโอเปล่า
เคยเคยเล่นหรือเปล่า
เวลาตี
โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ไปครับพัดทำพังนะฮะไวเลส
ไม่เกี่ยวต้องเว้ย
ฮัลโหลไป ตอนนี้สตูเอาไม่อยู่แล้วครับ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยโคตรแรงเลยเนี่ยเฮ้ยเอาไปเละเอาไปเละ
ไอ้สัส
การเล่นของพวกเรานะครับมันจะเละอย่างนี้ทุกครั้งคือแชมพูที่เราซื้อมาแม่งจะหมดตลอดเว้ย
มึงดูตาก่อนเอาไปโรงพยาบาลเนี่ย โอ้โหแสบมาก
ทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ทำสงครามเสร็จแล้วแต่มียูนี่สนใจซ่อมไหมน้อง
คือปกติเพื่อเวลาเพื่อนเล่นกันผมก็จะอยู่รอบนอกอยู่แล้ว
ซึ่งวันนี้ไม่ต้องซีเรียสไว้เรื่องเสื้อผ้านี่คือเรา Off-White Outlet เว้ย
บอกเลยว่ามันคือของเรา
มึงอยากใส่ตัวไหนมึงใส่
พี่อู๋ทำอะไรอ่ะพี่อู๋ไม่ต้องถู
พี่อู๋
โยนทิ้งไป
ให้ไปมาเก็บ
อันนี้เหรออันนี้ปล่อยไว้แหละรอไปกลับมาค่อยว่ากัน เฮ้ยเดี๋ยว
Bitch, I get high. I ain't looking at the clock, still ballin' like Brian.
เรื่อง
อาหารนี้คือเราไม่ได้สั่งตามใจ แต่ว่าอาหารทั้งหมดนี้ก็คือของโปรดของ CEO เราหมดเลยครับผม อ่าทุกคนนั่ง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 
เฮ้ยอันนี้มันร้านของเพื่อน SPD ป่ะครับ
ใช่เป็นร้านของไอ้แบงค์ปี
ไอ้ไปกินยังไงวะ
แต่ผมเคยเห็นไปครั้งหนึ่งเวลากินพิซซ่า ไปเขาจะกินอ่า
หน้าเหรอ
แล้วผมก็จะลืมตัวบ่นทุกครั้งว่าไอ้เหี้ยกินพิซซ่าอย่างนี้วะแล้วไปก็พูดอ๋อผมเองครับโทษครับ
นี่มันจะมีอย่างนี้ด้วยที่ผมเห็นนะไปอย่างนี้ กินฮะกินไก่แบงค์กินต่อ
ใช่ จริง
ใช่ใช่ก็สิ่งที่ผมเจอกับไปนะครับก็จะเป็นไปจะแกะกุ้งให้ให้ยูฮะ เอออ่ะยูอ่ะ แต่มึงไม่กินกุ้งฮะเออนั่นแหละ
ไปไม่เคยทำอย่างนี้กับกูนะ และนี่ฮะคือโซนขนมนะฮะของ SPD แต่ว่าโดยปกตินะคือพวกเราอ่ะจะกินได้แค่สองห่อต่อคนและต่อวันด้วย แต่วันนี้ในเมื่อเราเป็น CEO กันแล้ว
ฉีกดิครับเออ เออ ตั้งแต่สั่งมาแล้วทรงพลังอะ
ถึงเวลาไปดูสัตว์เลี้ยงของ CEO
ใช่หลายคนถามถึงมันเยอะมากเจ้าปลาร้าเนี่ย
ใช่ แล้วก็ตอนนี้คือสัตว์เลี้ยงของ CEO ยังไม่ได้กินอาหารแต่การไปให้อาหารของสัตว์เลี้ยง CEO ต้องคือไปทีละคนครับก็คือพวกเราจะเข้าไปหมดเลยแต่ว่าจะมีแค่คนหนึ่งเอาอาหารไปให้มัน
ไม่เอาไหนบอกยศเท่ากัน
เป่ายิง
ชุบ ออกไงออก
ออกอะไรกันไกลกันไกลกันไกล
พวกเราพร้อม save เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยปลาร้าเนี่ยปลาร้าเจอปลาร้าแล้วครับ แป๊บดูหู
แล้วคืออะไรกูต้องเรียกมันออกมา
เฮ้ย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 
วางตรงนี้นะ
แบงค์แบงค์มันพร้อมผิวแล้วแบงค์
ใช่ไง
มันมันมันไม่ได้กินเนื้อแล้วมันจะกินพี่ปะเนี่ย
ลูบหัวมันด้วย
ลูบหัวอะไร
ซี อี โอต้องมอบความรักให้สัตว์เลี้ยง
กูไม่เคยเห็นมันให้อาหารนะความจริงอ่ะ อ่ะกูวางตรงนี้นะ
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่และนี่ก็คือห้องบอร์ดเกมของ CEO ครับผมจริงๆแล้วมันคือไม่ใช่ของ CEO หรอกของทุกคนฮะก็คือเป็นช่วงที่แบบพักผ่อนเรามาเล่นได้ครับนี่จะมี PlayStation คอม พี ซี ครับเผื่อใครอยากเล่นเกมแนว พี ซี แล้วก็นี่ก็จะเป็นโซนของกินก็คือแบบเวลาเล่นเกมของที่คู่กันนะฮะตามร้านเกมก็จะเป็นพวกมาม่าขนมโดยอันนี้คือจะไม่เก็บเงินครับแล้วก็จะเป็นพวกโซนบอร์ดเกมฮะและอันนี้คือที่เซอร์ไพรส์ครับตู้คีบรองเท้า CEO คุณอาจไม่เชื่อว่าจะให้จริงใช่ไหมแต่ว่าทุกการขยับคีบหนึ่งครั้งใช่ไหมก็จะหักเงินเดือนคุณไปหนึ่งครั้ง
กูโดนแล้ว
อันนี้คือเงินเดือนเดือนนี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรกูเป็น CEO ว่าไงนะ
โอเคประตูเรามันจะมีนี่เขาเรียกว่าเกมเป็นช่วงกระแส อย่างเช่นอ่าตัวนี้เราเคยเล่นเขาเรียกว่าบิงโกเรียงสีใช่ไหมเรามีการจัด rank ทัวร์นาเมนต์ด้วย คือมันจะมี rank con rank gold rank platinum แล้วก็ rank หมา rank หมาคือไอ้พวกที่แบบแจกแต้มแพ้ยับยับก็จะโดนแบนทั้งวันเล่นไม่ได้
ครับผม
ส่วนใครที่อยู่ rank con ใช่ไหมเขาจะหาที่หนึ่งในทุกสัปดาห์เพื่อให้เงินรางวัลแสนบาท ห้องบอร์ดเกมเราก็จะมีประมาณแค่นี้ครับผม คือตอนนี้บริษัทเรามีแค่ CEO
นี่ก็ CEO นี่ก็
ไม่มีเด็กในสังกัดอุงเอิงก็ไม่อยู่พี่ครีมก็ป่วยหนักแล้วก็ยดาก็ติดธุระของเขานะฮะเราเลยต้องการตั้งเด็กในสังกัดใหม่คนแรกเลย พี่คนโตจาก character สามคน คนนี้ผมว่าคุณยูน่าจะมงขาด
ไม่คือ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาตไปเลย ป่าไปอ่ะ โอเคผมก็คิดว่ารักไรเนี่ยเหมาะเลย มาเธอ
โอเคงั้นผมขอมอบออตั้งให้รักไลได้ครับต่อไปเป็นยูมิล่าครับ
ถ้าน้องเล็กสุดถ้านับจากสามคนเนี้ย
อ่ะก็รู้เลยค่ะ
น่าจะเป็นน้องโม
character แก่นๆอะไรอย่างงี้ด้วย ใครคิดว่าน้องยะโมควรเป็นเด็กในสังกัดยกมือครับผม
อยากมาเลย
สุดท้ายครับเป็น product ตัวใหม่ครับซิมมี่ครับผมผมก็ขอมอบให้นุงเนมแล้วกัน นุงเนมนะฮะตอนนี้คือเราได้มอบ product แล้วก็แต่งตั้งเด็กในสังกัดเสร็จแล้วครับผมจะให้ทุกคนไปถ่าย TikTok อัพ product ของตัวเองลงในโซเชียลครับผม
มาซ้ำครีมบำรุงผสมครีมกันแดดเป็นยังไงจะทาให้ดูนะคะ โอ้กลิ่นหอมมากเลยลองดมสิคะหอมไหม
ข่าวขึ้นทันตาเห็นเลย
หนึ่งถึงสองระดับเลยนะคะ ลองใช้กันได้นะคะ ออซัมค่ะ
นี่ฮะยาโมเนียวเนียวยูมิล่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกิน สอง เม็ดก่อนนอนช่วย boost ผิว ดูแลเรื่องผิวจะได้ขาวเหมือนน้องหลอดไฟ
นี่เลยซิมมี่เจลลี่ยุงเอิงอร่อยมากช่วยปรับสมดุลลำไส้ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยไม่อ้วนด้วยนะ อย่าลืมมาลองกันเยอะๆนะคะ
โอเคครับทุกคนแล้วแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญนะ ในสตู SPD นี่บอกเลยว่าลานกว้างของเขาไม่ได้มีไว้จอดรถอย่างเดียว
ใช่
เขายังมีกิจกรรมพิเรนพิเรนของท่าน SPD ที่ไม่ว่าจะเห็นสิ่งของตรงไหนพ็อปที่วางไว้ตรงไหน เราจะหยิบมาทำเป็นกิจกรรมและก็มีบทลงโทษเสมอ เพราะว่าเกมนี้ฮะมันคือเกมลูกผู้ชาย
เพราะว่าหลังกล้องอ่ะมันจะมีบทลงโทษที่แรงกว่านี้ซึ่งเราไม่สามารถถ่ายได้ อันนี้จะเป็นเกมใหม่ล่าสุดที่
อ่าใช่
อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเล่นมา เกมโยนฟางครับผม
อ่า
สมมุติเรายกขึ้นมาใช่ไหม
ใช่อ่าห้ามตก
ถ้าตกอ่ะ
มึงโดนแล้ว
แพ้เลย
อันนี้คือแพ้เลย
แล้วก็ปลาใช่ไหมคนที่ใกล้สุดก็ต้องเคี้ยวด้วย
จังหวะที่คุณก้าวไปเนี่ยแต่ตัวคุณหลุดมาอย่างงี้
เคี้ยวเลย
สถานการณ์เท่ากัน
โอเคงั้นมาเรา
ไปก่อน
หาคนแรก
คนแรกครับ
คนแรกมาเลย
ซี โอ ตอง
ถ้าแตะตัวพวกคุณนี่ฟาวนะ
ยังไงมันถึงจะได้วะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
ไปรอเคี้ยวเลย
ไปรอเคี้ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหยียบเส้น
เหยียบเส้นเหยียบเส้น
ห้ามเลย
ห้ามเหยียบ
ห้ามเลย
ห้ามเหยียบ
ห้ามเลย
เพื่อน
ห้ามเลย
ไม่มีสิทธิ์เถียงมันมีกล้อง
เอา
โดนเหรอทุกอย่าง
ได้ไปเลยผมไม่ได้เหยียบ
เลยดิ
ยกกันนะยกกันนะ
หนึ่งสองสาม
หมดแรงแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการเคี้ยวหนึ่งนาทีนะผมใครคายเคี้ยวใหม่ใครอ้วกเคี้ยวใหม่นะครับ
เฮ้ยสั่นเยอะไปเคี้ยวเองไป
พร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่ม
โอ้เหรอ
ให้หมดให้หมด
โอ้เหรอ
เออ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เอ้ยจะอ้วกกูจะอ้วก
เดี๋ยวเกมต่อไปจะเป็นเกมที่ SPD เราทำบ่อยมาก
อันนี้เป็นเคสที่ว่าแบบเพื่อนทำงานอยู่เหงาอยากเล่นมันก็จะมาบอกว่าใครว่างมาเล่นซ่อนแอบกัน
เดี๋ยวมีตังแจกใครที่โดนจับ
แต่ตอนแรกไม่มีใครว่างใครบอกใครชนะได้พันหนึ่ง
มา
ว่างเลยฮะ
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเกมซ่อนแอบครับ ทุกคนครับวันนี้เราไม่ต้องทำงานกันแล้วเพราะเราจะเพราะว่าพวกเราทุกคนจะพาไปเล่นซ่อนแอบกัน
ซึ่งไม่ใช่ซ่อนแอบธรรมดา เราจะแจกเงิน ห้าพัน บาท
ไปแอบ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  โอเคฮะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปออกล่ากันเลย
ไปเราเริ่มจากห้องน้ำก่อนแล้วกัน
ห้ามย้ายที่นะเว้ย
เป็นไงเจอป่ะพี่
ไม่เจอใครเลยเงียบมากตอนนี้ทุกคนแอบแบบดีมาก
เฮ้ยเจอแล้วอ่ะไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้น
เรียบร้อยครับคนแรก
เฮ้ยไม่มีเลย
มึงดูในพุ่มดิโอเคน้องโมออกมา แหมคิดว่ารอด
ร้อนมาก
โอ้ไม่มีเลยนะครับคนนี้เอ้า
เหมือนมึงมาหลบนอน
คิวจะกินคอเลยครับ
นี่นี่ว่าในนี้ต้องมีสักตัวนะ ไอ้พัดกูว่าแล้วไอ้พัด
โอ้
ไอ้พัดโดน
โอ้ นี่ก็คือเป็นที่แอบประจำของ CEO นะฮะ
เฮ้ยมีคนมีคนใครเ
ฮ้ยไม่มากกว่าหนึ่งไอ้ลี่
เอานี่เด็กฝึกงานด้วยว่ะ
เปิดเปิดหน้าเลย
น้องเอลอ่า
ปกติมอไซค์มันไม่คุมผ้านี่หว่านั่นไงไอ้ตีกูว่าแล้ว
อุ้ยแต่ละคนเนียนกันมาก
ต่อมาเราจะมาที่โซนพุ่มดอกเข็มนะฮะ
โอ้โหศพปะเนี่ย คุณลุงตายอยู่หรือเปล่าไอ้ทักเนียนเลยมึงนอนเป็นปลาไหลเลยลุกลุก
พรุ่งนี้เหมือนมีคนโดดเข้าไปเลยเอาแบงค์
ดูดู
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
ใจ โอ้ยสุดใจครับไอพีทบ้านตายายมีป่ะวะโอเค ออกมาปลาลัก นาฬิกาเงาแวบเลยเดี๋ยวกูดูหลังป้าด้วยแอบบางกันยับตรงเนี้ยอ่าแนปปี้แตกเฮ้ยสามเว้ยเพียวผู้หญิงหมดเลย
ห้องพอห้องพอ
ดูด้วยมีงงมีงูอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ตอแม่งหลบอยู่ในทีวี
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้กัปตัน แม่งนอนรอเลยเอ้ย
น่า
นิว ใครใครเจอนิวเจอนิว
เอ้าตากล้องประจำเป็นของเราครับ
อ้าวออกมาเห็นแล้ว อ่าไอ้กูหลอกแม่งขยับโดนนะดิ
อ้าวน้องเกมโดนแล้ว
พี่แบงค์หลอกหนู
เฮ้ย มึงว่าไอ้ดำๆมันใช่หรอ มีคนใจถึงว่ะ
โอ้แม่งนั่งจำศีลในนั้นเลย
ออกมาเลยน้องตัวนั้นน่ะเจอพิธีครับเป็นกงบาลา
ไอ้เหี้ย มึงมาเลยทัน ไปเฮ้ยมันหลุดได้ไงวะ หลุดได้ไงวะมึงหลบไงวะกูมองไม่เห็นเลย
นี่แหละ
ลองดูที่ใต้บ้าน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหชัดเลยนี่เอ้ย เชี่ยโคตรตึง
นี่ไปบอลเลย
โอ้โห โคตรตึง อันแน่เห็นแล้วออกมาเลยใต้บันไดอ่ะ
เฮ้ยมีเหรอใครวะ
เออกูจิตวิทยาอยู่ ไม่น่ามี
รู้ละไอ้แบงค์เล่นเกมอย่างเงี้ย
เนี่ยข้างบน
นี่ออกมาเลยน้องรัก
บอลไปดูเอง
นี่ เออนี่เพลงกับเท้าผม เมื่อกี้พี่ก็เปิดรถแล้วนะใต้ท้องรถพี่ก็เช็คแล้วนะ
ชี้จริงว่ะ
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยขา เนี่ย โอ้โห โอ้พี่หมูได้ตังค์เว้ยโอ้โหสุดยอด
ครับคดีครับผู้ชนะที่แท้จริงครับจะลืม
คดีพลิกไป
ไปเดี๋ยวพวกเราจะไปเซฟวันกันเลย
ไป
เรามาถึงเซฟวันโกเราก็จะทำตามที่ SPD ชอบทำคือการเป็นผู้ให้ครับผมแต่ว่าครั้งนี้ SPD ไม่ได้มาตัวจริงเราแจกได้ใหญ่ไม่เท่าเขาเราก็จะตามหาคนที่กด sub SPD จริงๆนะครับผมและดูคลิปมันจะมีเส้นแดงขึ้นถ้าใครกด sub แล้วดูคลิปรับไปเลยครับผมคลิปละหนึ่งร้อยบาท
ว้า
ไป
มันไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคนร้อยบาทเนี่ยมันเยอะนะสำหรับพวกผมอ่ะ
ต่อไป
วันนี้ครับดีมากคุณกด sub SPD หรือยังครับ
เหมือนจะไม่นะคะ
ดูก่อน
เฮ้ยมึงมองอะไรวะเนี่ย ดูว่า
กูมองโทรศัพท์
ตอนนี้ผมจะเช็คของนะฮะยังไม่ได้กดครับผม
อ้าว
แต่คนนี้อยากให้เลย
ต่อไป
เราจะมาดูว่าน้องสองคนนี้เขาดูคลิป SPD หรือเปล่า
คนนี้กดแล้วครับดู
เฮ้ยคนนี้ซับซับแล้ว
ซับแล้วเหมือนกัน
นับสิบคลิปล่าสุดว่าน้องเขาดูไปกี่คลิปคลิปละร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าสิบคลิปล่าสุดน้องเขาอดนะ
อด
ดูขอดูหน่อยครับ
เฮ้ยมีมี
เฮ้ยมีคลิปหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งคลิปนี้
ครับผม
สองครับ
สองคลิป
ทั้งหมดสองคลิปครับ
คอนเกสน้องไหมแก้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อไป
โอเคครับตอนนี้เราก็เจอพี่คนหนึ่งนะครับผมเขาเป็นคนดังใน TikTok ผมขอสอบถามหน่อยนะครับว่าได้กด subscribe ช่อง SPD หรือเปล่า
ไม่ต้องถามว่า
รู้จักหรือเปล่า
พี่โสดไหมครับ
เฮ้ยอะไร
ไอเดียวมึงเอาไงพี่ได้กด sub ช่อง SPD ป่ะครับ
แป๊บนึงนะคะฮัลโหลเธอ
โดนโดน
ถ้ากดเราได้อะไรปะเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
กูไม่กล้า
กดยัง
อุ้ยเธอไม่ได้กดอ่ะแต่ว่าดูคอนเทนต์ตลอดค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับ
ต่อไป
อ่าวันนี้เราอยากถามว่าน้องๆสามคนน่ะได้กด subscribe SPD ยังครับ
แบตหนูหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
เฮ้ยใครอยากชาร์จแบตให้น้องบ้าง เขาแบงค์ไหมไหนอุ้ย
โชว์กล้องโชว์กล้อง
กด sub ขอดูติดคลิปแรกหน่อยครับนี่หนึ่งสี่คลิปเราดูไปสองแล้วครับ
สอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสรุปสิบคลิปเขาดูไปแค่สองคลิป
ครับผมได้ค่า subscribe ด้วย
ยินดีด้วยครับ
นี่ไงน้องคนนี้บอกดูคลิป
แบตหมด
คอมที่บ้าน
แล้วบ้านอยู่ไหนครับเดี๋ยวไปเช็ค
ต่อไป
โอเคครับตอนนี้ก็จะเป็นตาพ่อค้าแม่ค้าบ้างครับรู้จักช่อง SPD ไหมครับ รู้จักครับ ได้กดติดตามหรือเปล่าครับ กดครับ
ชัวร์หรือเปล่าครับ
ขอดูหน่อยครับผม
ใช่หรือมั่ว ชัวร์หรือไม่
มือสั่นแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาติดตามหรือเปล่านะ
เฮ้ย
เฮ้ยติดตามแล้ว
ตามด้วย
ยังครับยังครับ
อันนี้ค่าติดตาม
สิบคลิปแรก โอ้โหหนึ่งร้อยบาทครับ
ส่วนใหญ่ดู TikTok ไม่ได้ดู
เอาไม่ได้
ไม่ได้ติดตาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับผม
โอกาสหน้าครับนี่ครับขออนุญาตครับ
ร้อยหนึ่งครับ
ต่อไป
พี่อยากถามว่าน้องรู้จัก SPD ไหมครับกดติดตามหรือยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นั่นเอาเอามาโชว์เลยน้อง
ถ้าบอกว่าถ้ากดติดตามไม่ให้ร้อยหนึ่งแต่ถ้าดู YouTube ไม่ให้คลิปละร้อยสิบคลิปแรก
เฮ้ย กดติดตามแล้วครับ
อ้าวเอาไปหนึ่งร้อย
กดติดตามแล้ว ต่อไปเราจะดูว่า สิบ คลิปล่าสุดน้องเขาได้ดูหรือเปล่าโอ้ยโล่งเลยอ่ะพัดโอ้โห น่าเสียดายครับเลย
สงสัยเราต้องเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อขนมกินแล้วอ่ะ
เพื่อนที่ตัดงานหามรุ่งหามค่ำแล้วถ้ามีเวลาว่างขออนุญาตแนะนำให้ดูช่องดีๆแบบนี้นะครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับทุกคนหลังจากไปกินข้าวมาก็พุงตึงหนังตาหย่อนมันเป็นเรื่องธรรมดาก็ทีนี้ก็วิถี CEO
ครับผม
เราคงไม่จำเป็นต้องฝืนร่างกายอะไรไปกว่านี้แล้ว
จริง
เพิ่งรู้ว่าการเป็น CEO มันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อย
จริงไม่ง่าย
นี่ขนาดวันนี้เราแบบไม่ต้องไปถ่ายคลิปแบบทำงานลูกค้า
ใช่เอ้ยไม่จำเป็นแล้วชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกูขอแค่ สิบสองชั่วโมงกูไปแล้วไม่ไม่เกินด้วย
ครับผมขอกลับเป็นลูกน้องแล้ว
ใช่ผมขอไปเป็นลูกน้องเป็นเพื่อนข้างกายเหมือนเดิมดีกว่า
ความรับผิดชอบมันเยอะนะครับ
ใช่
จริง
หยุดไม่ได้เลยจริง
มันหยุดคิดไม่ได้นะ
ๆอย่าเป็นเลยนะอย่าเป็นคนอื่นเลยเป็นเราเองดีกว่า
ว้าวจริง
ตัวเราดีกว่า
ให้ไปดูแลด้วย
ก็แดกไปไปเรื่อย
ๆโอเคฮะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็ครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ไปด้วยครับวันนี้ สิบโมงไปผ่าตัด
ใช่ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง SPD นะครับผมแล้วเจอกันฮะ อี พี หน้าครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
เย้